ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับฟิสิกส์ควอนตัมกันเล็กน้อยนะครับ ในช่วงยุคก่อนปี 1900 เนี่ยนะครับ ฟิสิกส์คลาสสิกเนี่ย ทำงานได้ดีมากนะครับแล้วก็ ครอบคลุมปรากฏการณ์หลายอย่างนะครับ โดยตัวหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีทฤษฎีด้านกลศาสตร์นะครับ ของนิวตันนะครับก็จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ด้านกลศาสตร์ได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับถึงในระดับสุริยะจักรวาลนะครับ ส่วน ทางทฤษฎีของ อิเล็กโทรแมกเนติกนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็จะมี สมการของแม็กซ์เวลล์นะครับสมการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์เนี่ยที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะยังมี ศาสตร์ทางด้านเทอร์โมไดนามิกส์นะครับที่ อธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ความร้อนนะครับทำให้เราสามารถประยุกต์ใช้สร้างเครื่องจักรไอน้ำอะไรได้อย่างดีนะครับเรียกว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองของฟิสิกส์มากมากเลยนะครับจนกระทั่งถึงขนาดว่ามีนักฟิสิกส์เนี่ย บอกว่าฟิสิกส์เนี่ยไม่มีอะไรให้ค้นพบแล้วนะครับเหลือแค่เพียงการวัดค่าให้ละเอียดแม่นยำมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยในยุคนั้นน่ะมันจะยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยที่ ทฤษฎีทางฟิสิกส์ในตอนนั้นน่ะไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ปัญหาใน scope ระดับใหญ่เนี่ย มันจะมีวงโคจรของดาวพุธนะครับในระบบสุริยะของเรานี่เองที่ ทฤษฎีของนิวตันเนี่ย นะครับกฎ3ข้อของนิวตันเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้นะครับ วงโคจรของดาวพุธเนี่ย กฎของนิวตันเนี่ยอาจจะสามารถอธิบายได้ว่ามันจะต้องโคจรลักษณะวงโคจรเป็นยังไงนะครับแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ไอ้วงโคจรที่มีลักษณะเป็นวงรีเนี่ยมันมีการบิดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ ทฤษฎีของนิวตันนะไม่สามารถอธิบายได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปรากฏการณ์พื้นฐานนะครับอย่างเช่นเรื่องของblack body หรือวัตถุดำเมื่อได้รับความร้อนนะครับนึกถึงถ้าเราเอาแท่งเหล็กนะครับแท่งเหล็กดำๆนะครับไปเผานะครับ เมื่อได้รับความร้อนสูงขึ้นเนี่ย มันจะเกิดการเปล่งแสงนะครับ สี ส้มๆแดงๆนะครับแต่ถ้าได้รับความร้อนสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ สีของแสงที่เกิดขึ้นมันก็จะเปลี่ยนไปในโทนสีเหลืองกลายไปเป็นสีโทนฟ้านะครับยิ่งอุณหภูมิสูงแสงก็จะยิ่ง เข้าไปสู่สีโทนฟ้ามากขึ้นซึ่งตรงนี้ยังไม่มีทฤษฎีอะไรที่สามารถอธิบายได้นะครับ จนกระทั่งนะครับ เมื่อเข้าสู่ยุคของปี 1900 นะครับในปี 1900 เลยนะครับ แม็กซ์พลังค์นะครับ สามารถอธิบายปรากฏการณ์แผ่รังสีของ Black Body ได้นะครับ โดยเขาเสนอสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือเสนอว่าพลังงานนะครับ ซึ่งในบริบทนั้นก็อาจจะเป็นพลังงานความร้อนเนี่ยนะครับ อยู่ในรูป ที่เป็น quantize หรือ เป็นก้อนๆนะครับ การรับส่งพลังงานเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้มีค่าต่อเนื่อง แบบส่งพลังงานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่า พลังงานเหมือนเสมือนกับว่าจะถูกบรรจุ ไว้เป็นก้อนๆ เวลาจะรับส่งพลังงานระหว่างวัตถุจะต้องรับเป็นจำนวนก้อน นะครับ จะเอาไปกี่ก้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง concept ตรงนี้สามารถอธิบายปรากฏการณ์การแผ่รังสีของวัตถุของ black body ได้นะครับ ได้อย่างดีเลย อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถัดไปอีก 5 ปีนะครับ ปี 1905 อันนี้เรียกว่าเป็นปี ที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ด้านฟิสิกส์เลยนะครับ ก็จะมี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ได้เสนอ สองประเด็นด้วยกันนะที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในสองสาขาเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกคือได้ ก่อกำเนิดทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับ ซึ่งสามารถอธิบาย ปรากฏการณ์หลายอย่างได้นะครับ วัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะครับ สัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เนี่ยอธิบายได้ดีมากนะครับ โดยมอง ทฤษฎี ของนิวตันเนี่ยเป็น special case เมื่อความเร็วไม่ได้สูงมากนักนะครับ นอกจากนั้นไอน์สไตน์ยังมีอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับที่ได้เสนอ การอธิบายปรากฏการณ์ที่เรียกว่า photoelectric effect นะครับ ในปรากฏการณ์ photoelectric effect เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ว่าเมื่อเรา เอาแสงนะครับเอาพลังงานแสงเนี่ยส่องเข้าไปยังแผ่นโลหะ นะครับบางชนิดนะครับ มันจะทำให้เกิดการกระเจิงของอิเล็กตรอนจากโลหะนั้นกระเด็นออกมาได้นะครับ โดยที่ พลังงานแสง ความเข้มของแสงที่ความเข้มหรือความถี่ของแสงที่ส่องลงไปเนี่ยก็จะมีผลทำให้จำนวนอิเล็กตรอนหรือว่าพลังงานของอิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยที่กระเด็นออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันไป อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับความเข้มหรือความถี่ของแสงที่ส่องลงไปกับ พลังงานหรือจำนวนอิเล็กตรอนที่กระเจิงออกมาเนี่ยมันสัมพันธ์กันในลักษณะไหนนะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้โดยนะครับโดย assume ว่าแสงที่ส่องไปเนี่ย มีลักษณะเป็นก้อนๆนะครับ แล้ว ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็เสมือนกับว่าแสงที่เป็นก้อนๆนั่นน่ะไปชนกับอิเล็กตรอน ตามหลักโมเมนตัมและทำให้อิเล็กตรอนมันกระเด็นออกมามีการถ่ายทอดพลังงาน ระหว่างกันทำให้อิเล็กตรอนกระเด็นออกมาด้วยพลังงานค่านู้นค่านี้นะครับซึ่งassumption ของไอน์สไตน์ที่บอกว่าแสงเป็นก้อนๆเนี่ย สามารถอธิบายปรากฏการณ์ photoelectric effect ได้อย่างสวยงามนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ค่าพลังงานของแสงแต่ละก้อนเนี่ย ในการคำอธิบายของไอน์สไตน์เนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับ ค่าพลังงาน ของทฤษฎีของแม็กซ์พลังค์ด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็เลย กลายเป็น สิ่งปัญหาใหม่สิ่งที่น่าสนใจใหม่เกิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ สรุปว่าพลังงานมันไม่ได้มีค่าต่อเนื่องหรือเปล่าหรือแสง เราเคยคิดเสมอว่าแสงเป็นคลื่นที่มีค่าต่อเนื่องเสมือนกับคลื่นน้ำหรือคลื่นเสียงอย่างเงี้ยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแสงก็ แสดง อะไรอะ แสดง property คุณสมบัติของคลื่นออกมาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสะท้อนหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอดนะครับปรากฏว่า ในบางสถานการณ์เนี่ย เราจะอธิบายมันได้เมื่อเรามองแสงเป็นอนุภาคนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เราก็รู้กันแล้วว่า แท้ที่จริงเนี่ยแสงนะครับ ก็ เป็นอนุภาคหรือเป็นคลื่นเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่า แท้ที่จริงแล้วแสงนะครับ มันก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็นอนุภาคในเชิงควอนตัมนะครับซึ่ง มีพฤติกรรมหรือมีคุณสมบัติในแนวทางของมันเองนะครับบางครั้งอาจจะสอดคล้องกับ คลื่นโดยทั่วไป บางครั้งอาจจะแสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอนุภาคที่เรามองเห็นหรือสัมผัสได้นะครับ ในปัจจุบัน แสงแต่ละก้อนเนี่ยเราก็มีชื่อเรียกว่าโฟตอน นะครับ ทีนี้ นอกเหนือจากแสงแล้วเนี่ย สิ่งที่ แสดงพฤติกรรมคล้ายๆกันคือบางทีก็ดูเหมือนจะเป็นคลื่นบางทีก็ดูเหมือนจะเป็นอนุภาคเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่แสงเท่านั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบว่า แม้กระทั่งอิเล็กตรอนเองนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเราก็มีภาพในทฤษฎีค่อนข้างชัดเจนว่าอิเล็กตรอนน่าจะเป็นอนุภาคนะครับสามารถคำนวณมวลออกมาได้นะครับ แต่ว่ามันก็มี ปรากฏการณ์บางอย่างที่ ทำให้ อิเล็กตรอนเนี่ยแสดงพฤติกรรมคล้ายๆเหมือนกับเป็นคลื่นเหมือนกับไม่ใช่อนุภาคออกมานะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ ปรากฏการณ์เหล่านี้นี่เองเนี่ยก็จะเป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีควอนตัมนะครับที่ เราจะ มาพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะเป็นพื้นฐานที่เราจะนำมาใช้ในการ สร้างหน่วยย่อยที่สุดในการคำนวณเชิงควอนตัมที่เรียกว่าคิวบิตนั่นเอง ครับ